สวัสดีครับ ผมมีเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ สภาพสวยนะครับเหรียญดีพิธีปลุกเสกดีนะครับ รุ่นพุทธคุณปี 2537 นะครับปลุกเสกหมู่นะครับ ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะ เพราะว่าได้เกจิดังมาร่วมพุทธาภิเษกมากมายนะครับ รูปทรงสวยงามนะ จะเป็นเหรียญทรงไข่ด้านหน้าใช้เป็นพิมพ์หลวงพ่อนะครับ หลวงปู่ศุขหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ ได้เดิมได้สวยนะ ดูพิมพ์ใบหน้านะครับ เห็นไหมคมชัดเลยนะครับ ในตาแบบนี้นะ ผิวเดิมๆนะครับก็ปลุกเสกหมู่นะ ก็นำโดยหลวงพ่อดีวัดพระรูป หลวงพ่อรวยวัดตะโกแบบนี้นะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อม หลวงปู่เครื่องวัดสระกำแพงใหญ่แบบนี้นะครับน่าเก็บนะ ใครสนใจนะ องค์นี้ผมเปิดไว้ 200 บาทรวมส่งนะครับ สวยนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ สายหลวงปู่ศุขไม่ควรพลาดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมหลวงปู่ศุขข้างบนจะมีอักขระนะครับนะโมพุทธายะมะอุอะแบบนี้นะเห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นตัวหน้านะครับนะขยักแล้วก็เขียนชื่อพุทธคุณนะครับมกรา2537นะครับ สวยเดิมแบบนี้นะ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า